ไอ้นั่นมัน
แบบเดียวกับที่ไคลออนใช้สร้างไมนาซอร์
งั้นไมนาซอร์ก็
โซดมกลิ่น อยู่ใกล้มากไปกันเถอะ
พี่หนูชื่ออะไรเหรอ
โชทาโร่
ไม่ต้องห่วงนะ พวกเราจะตามหาโชทาโร่คุงให้เอง อืม <laughs>
กลิ่นเดียวกับภาพนั้นเลย
ฮะ
อยู่ข้างในนี้แน่ เรวโซเชน
ริวโซเชค ฮะ เอ้ย เฮ้ย
ตรงนี้ฉันจัดการเอง
เข้าใจแล้วโสว่องไว เฮ้ยเฮ้ย ยา เฮ้กะแล้วว่าความเร็วของเราเจ๋งที่สุด เฮ้ เออ โชทาโร่คุงเหรอ ไอ้ก็ยังชั่ว น้องชายนายกำลังตามหาย่ออ่ะเฮ้ยอะไรเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ พี่ครับไม่เป็นไรนะ เฮ้ย ฮะ นี่มันยังไงกันเนี่ย
ทาโกะป้าทาโกะป้าทาโกะป้า ฮะ ทาโกะป้า
สำเร็จ บางทีหนูอาจจะมีฝีมือย่างทาโกยากิก็ได้นะ ห้ามขโมยกินก่อนสิคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ร้อนลวกปากเลยโอ้ยลิ้นพองแล้วเนี่ย เฮ้ยปากพองหมดแล้ว
เห็นพวกโคมะ
เอ๊ะไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ
ไง
โค
ทุกคน
ลูกค้าท่านใหม่อีกหนึ่งรายยินดีต้อนรับครับ
ไคลออน
ได้จองโต๊ะไว้หรือเปล่าครับ
ปล่อยพวกเราออกไปนะ
<laughs> สมน้ำหน้าแผนของท่านไวส์ลู ไปได้สวยสุดๆ <laughs> อย่างพวกแกน่ะถ้าไม่รวมหัวกันก็สู้พวกเราไม่ได้หรอกเจ้าพวกเด้อ
เมียสู้
ไม่เจอเลย ทุกคนหายไปไหนกันหมดเนี่ย ฮะเฮ้ย
โอซัม <laughs> หลบได้สองครั้งติดกันฝีมือไม่เลวเลยนี่นา <laughs>
ตรงนั่นฝีมือพวกแกเหรอ ริวโซเชน เฮ้ย ยา เฮ้ย
เอาล็อกเข้าให้
แกเอาพวกพี่ไปไว้ไหน
ก็มาโดนจับด้วยกันอีกคนสิแล้วแกจะได้รู้เอง
เยอะ
อาชึบอาชึบ
เงย เฮ้ย
ชิหนีไวเหลือเกินนะไว้จัดการทีหลังก็แล้วกัน
พวกพี่กับโคโดนมันจับไป เป้าหมายต่อไปก็คือ คานาโร่เหรอ
<laughs>
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยอย่าจ้องกันมากนักสิ เฮ้ย อืมอย่าจ้องกันมากนักสิครับ
มันเป็นงานนะคะ
น่าเสียดายเนาะ จะใช้สายตาเธอจับจ้องชายอื่นได้ยังไง
อยู่นิ่ง ๆ ได้ไหมคะ
อุ๊ย อ้าย
คานาโร่
ฮะ เฮ้ยกลับไปซะ ใช้กำลังหยอดคำหวานกับนัตสึมิ
ขอบใจนะที่ช่วยนำทางให้
อะไรของเจ้านั่นเนี่ย
นัตสึมิรีบไปหลบก่อนเร็ว
ฮะ
คานาโร่ ระวังกรงให้ดีนะพวกพี่โดนจับไปหมดแล้วเนี่ย
กรงเหรอ พลังของไมนาซอร์สินะ
คงงั้นแหละ ไมนาซอร์น่าจะซ่อนตัวอยู่แน่
<laughs> ซ่อนตัวอะไรกันมันอยู่ตรงหน้าเลยต่างหากเรา เอ๊ะ reaction นิ่งกริบ เฮ้ยไอ้นี่ไงไม่น่าสอนนะ
ฮะ
ฮะ
สมุดวาดเขียนเนี่ยนะ
เผยไตเองแบบนี้นะว่าใจกล้าดีนี่
ถือเป็น special service จะแสดงพลังให้ดูก็แล้วกัน อัดชึบอัดชึบ อัดชึบ showtime
ฮะ นัตสึมิ เฮ้ยเย้ย เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยบังอาจมาเลยนัตสึมิ
คานาโร่
เท่านี้ก็เหลือแค่แกคนเดียวแหละ
โสว่องไว
ไม่เป็นไรก็แค่แมลงหวี่หนีไปได้แค่ตัวเดียว
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เหลือแค่เราคนเดียว จะทำยังไงดี ฮะ นั่นใคร
ฉันไก่ซอก
ไก่ซอกเหรอ
อะไรกัน มันบะไม่ได้บอกอะไรเลยหรือยังไง
รู้จักพี่ด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่ แล้วฉัน ก็รู้เรื่องของนายด้วย
เอ๊ะ